สภาพที่หนึ่งวันที่ถูกทดสอบ นะฮะ เขาจะเป็นบุคคลที่งอดบ โกรธกริ้ว และก็ไม่พอใจกับการที่อัลเลาะห์ทดสอบเขา เช่น วันนี้ขับรถไปแล้วเฉี่ยวรถข้างๆเหมือนที่ว่าเราเฉี่ยวปุ๊บเราก็ลงจากรถแล้วก็มาโวกเวกโวยวายอาจจะทำร้ายคนตรงกันข้ามด้วยซ้ำไป ไม่สามารถควบคุม control อารมณ์ของตัวเองได้บุคคลแบบเนี้ยที่ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ อัลเลาะห์ทดสอบเขาเขาสอบตก คนนี้เขาสอบตก นะครับซึ่งคนที่ไม่สามารถอดทนวันที่ถูกทดสอบได้เนี่ยนะครับ บททดสอบตรงเนี้ยจะกลายเป็นสิ่งที่แย่สำหรับเขาไปเลย อย่าลืมนะฮะบททดสอบนะครับมันแค่บททดสอบซึ่งหลังจากบททดสอบเนี่ยมันมีสิ่งที่ดีรออยู่และก็มันมีสิ่งที่แย่ๆรออยู่ เข้าใจไหมฮะแต่ถ้าเกิดว่าเจอบททดสอบแล้วเราไม่สามารถ control นัฟซูตัวเราเองได้เนี่ยเราโกรธกริ้วแล้วก็ไม่ย้อนกลับไปหาอัลลอฮ์เนี่ยโทษคนนั้นทีโทษคนนี้ทีเนี่ยนะฮะ คนคนนี้สอบตก สิ่งที่ดีรออยู่เนี่ยไม่เกิดขึ้นกับเขาประเภทที่หนึ่งนะฮะ ประเภทที่สองเจอบททดสอบเดียวกันเลย แต่เขากลับเป็นคนที่ซอบัรอดทน พอเจอบททดสอบคิดได้แล้วนี่คืออัลลอฮ์ทดสอบเขานะ ไม่โดนเรื่องนี้ต้องโดนอย่างหนึ่งอย่างใดอย่างแน่นอนเขาอดทนไม่โวกเวกโวยวายและก็นึกถึงอัลลอฮ์ทันทีเลยว่านี่คือบททดสอบที่มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบุคคลที่ยับยั้งอารมณ์ของเขาเองและก็ไม่ไปทำร้ายคนตรงกันข้ามที่มีปัญหากับเขาเนี่ย บุคคลประเภทเนี่ยอัลลอฮ์เตรียมสิ่งที่ดีให้กับเขาไว้แล้ว วะบัชชิริศซอบิรีนอัลลอฮ์บอกให้แจ้งข่าวดีบอกให้ท่านนบีเนี่ยแจ้งข่าวดีว่ามีสิ่งที่ดีๆอย่างแน่นอนนะครับ ประเภทที่สามเจอบททดสอบเดียวกันเลย นะฮะ เขารู้สึกอริฎอพอใจ ในสิ่งที่อัลลอฮ์ทดสอบกับเขา พอใจทำไมพอใจครับวันนี้เราขับรถไปชนเขาจ่าย 50,000 เอ๊ะเราพอใจได้ด้วยหรือ เราเจอบททดสอบต้องจ่ายเงินค่าเสียหายไป 50,000 เลยนะทำไมต้องพอใจกับบททดสอบล่ะ ต้องพอใจครับเพราะอัลลอฮ์ทดสอบเราแค่ 50,000 ดีนะที่อัลลอฮ์ไม่ทดสอบให้เราเสียชีวิตไปหรือรถเราพังไปทั้งคันเลยเนี่ยต้องดีใจและพอใจที่อัลลอฮ์ทดสอบเราเพียงแค่นี้พอใจแล้วอัลฮัมดุลิลละห์ คนประเภทนี้อัลลอฮ์เตรียมสิ่งที่ดีกว่าให้กับเขาอย่างแน่นอน ถ้าเราคิดว่าที่เราเจอสิ่งหนักๆเนี่ยคือบททดสอบ สุดท้ายประเภทที่4ประเภทนี้ดีที่สุด และอยากให้ทุกคนเนี่ยอยู่ในประเภทที่4ความจริงแล้วประเภทที่2เนี่ยเข้าเกณฑ์สอบผ่านแล้ว3เนี่ยดีขึ้นมาหน่อย4นี้คือดีที่สุด คือบุคคลที่เจอบททดสอบแล้วเขาชูโกรเขาขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้บททดสอบกับเขาถึงแม้จะเป็นเรื่องหนักขนาดไหนก็ตามแต่ ที่สุดของที่สุดเลยนะเวลาเจอความเสียหายเข้ามาในชีวิตเนี่ยเขากลับเป็นบุคคลที่อะไรครับขอบคุณต่ออัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์ทดสอบเขานะฮะเพราะหะดีษบทหนึ่งบอกว่าอัลลอฮ์รักคนหนึ่งคนใดอัลลอฮ์จะทดสอบคนนั้นเขาเลยขอบคุณต่ออัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์ทดสอบเขาเพราะเป็นเครื่องหมายยืนยันว่าอัลลอฮ์กำลังรักเขาอยู่ไง นะครับอัลลอฮ์นะครับรักคนหนึ่งคนใดนะครับอัลลอฮ์จะ ทดสอบคนนั้นให้เราจำหะดีษบทนี้อยู่ในหัวเลยนะฮะเวลาเจอสิ่งที่แย่ๆในบ้านเวลามีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันเวลาอะไรก็ตามแต่ในครอบครัวของเราเนี่ยนะฮะ อยากจะบอกว่านั่นคือบททดสอบที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะฮะให้เราขอบคุณและถ้าหัวใจของเรานั้นขอบคุณกับบททดสอบตรงนั้นอินชาอัลลอฮ์นะครับสิ่งที่ดีที่รออยู่นี่ให้กับเราอย่างแน่นอน